ครับ สวัสดีครับ ผมปณิธานกอบคุณสุวรรณนะครับ MD ของบริษัท Thaisakol Group ครับ ปีนี้ความพิเศษของบริษัท Thaisakol Group ของเราก็คือเราครบรอบ 50 ปีนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้สินค้าและบริการของบริษัทมาโดยตลอด 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็คือเราไม่หยุดนิ่งเลย ก็คือเรามีการค้นหาเทคโนโลยีใหม่ๆ เทคโนโลยีล่าสุดเพื่อมาเสนอเป็น solution ให้ลูกค้าตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ธีมครบรอบ 50 ปีในปีนี้เนี่ยเราใช้ธีมว่าศักยภาพไร้ขีดจำกัด หรือสัญลักษณ์ Infinity เนี่ยนะครับ หมายถึงว่าเราก็ยังจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับ เราก็ยังมีศักยภาพที่จะพัฒนาแล้วก็เติบโตไปกับอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ส่วนไฮไลท์ของปีนี้เนี่ย เป็นเรื่องของเลเซอร์เทคโนโลยีนะครับ ที่วันนี้ผมอยากจะพูดถึงก็คือ Laser Cutting Machine วันนี้เรานำเครื่อง JQ Laser รุ่น KS120 มาโชว์ในงาน ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมแล้วกันในตลาดเอเชีย แล้วก็ Southeast Asia นะครับ เพราะว่าเป็นไซส์ที่ popular คือเครื่องสามารถตัดท่อกลม ท่อเหลี่ยม ท่อแบนได้ตั้งแต่ขนาด 15 ถึง 120 มิลนะครับ แล้วก็ตัวที่มาโชว์เนี่ยก็คือเราใช้ไฟกำลัง 2 กิโลวัตต์ สามารถตัดท่อเหล็กได้ถึงความหนา 4 มิล แล้วก็ท่อสแตนเลสได้ 2 มิล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ Laser Power เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของลูกค้าได้ เครื่องมาพร้อมกับ Universal Chuck ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์จับยึด ถ้าเปลี่ยนขนาดท่อมาพร้อมกับ Fully Auto Loader นะครับ Belt Type ซึ่งสามารถ วางท่อจำนวนมากทำงานต่อเนื่องได้เลยนะฮะ แล้วก็ระบบนี้เนี่ยยังสามารถ ใช้วิธีการตัดได้ 3 ระบบด้วยกันก็คือแก๊สออกซิเจน แก๊สไนโตรเจน หรือ Compressor Air นะ เพราะฉะนั้นสามารถลดต้นทุน ตอนนี้เนี่ยเครื่องเลเซอร์เนี่ยในตลาดมีตัวเลือกมากมายเลย Thaisakol เองก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้น แต่ว่าสิ่งที่เราพยายามจะเป็นก็คือไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกที่สุด เราอยากจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า แล้วก็สบายใจที่สุดนะครับ เพราะว่าด้วยประสบการณ์ 50 ปีของเราเนี่ยเรามั่นใจว่าในเรื่องของความรู้ความเข้าใจของเทคโนโลยี แล้วก็บริการหลังการขายของเราเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Thaisakol Group หรือสามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมของบริษัทที่กรุงเทพกรีฑาได้ครับ ขอบคุณครับ